อำเภอแม่สอดเปิดให้บริการห้องทะเบียนตามปกติ พร้อมทำการตรวจ ATK เจ้าหน้าที่ก่อนให้บริการแก่ประชาชน เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้เข้ารับบริการค่ะ ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสมชายไตรทิพย์ชาติสกุล นายอำเภอแม่สอดสั่งการให้ข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในที่ว่าการอำเภอแม่สอดทำการตรวจ ATK ก่อนเปิดให้บริการแก่ประชาชน โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอด จัดชุดตรวจ ATK ให้แก่เจ้าหน้าที่ โดยในครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่เข้ารับการตรวจ ATK กว่า 60 คน โดยสืบเนื่องจากห้วงที่ผ่านมามีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างหนัก กลับมาอีกระลอกหนึ่งในพื้นที่อำเภอแม่สอด โดยสายพันธุ์โอไมครอนที่สามารถติดได้ง่ายขึ้น และข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่ว่าการอำเภอแม่สอดได้ติดเชื้อไปหลายคน จึงทำให้เจ้าหน้าที่ที่ให้บริการแก่ประชาชนไม่เพียงพอ และเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดสู่ประชาชน ในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ติดเชื้อต้องเข้ารับการรักษา และในกลุ่มเสี่ยง นายสมชายไตรทิพย์ชาติสกุล นายอำเภอแม่สอด สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงทำการกักตัวเพื่อรอดูอาการเป็นเวลา 14 วัน และปิดให้บริการห้องทะเบียนเป็นการชั่วคราว พร้อมเปิดให้บริการปกติในวันที่ 7 มีนาคม 2565 ในวันนี้จึงมีประชาชนเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก โดยเจ้าหน้าที่ได้จัดให้มีการเข้าแถวรอรับบริการ และเข้าใช้บริการแบบเว้นระยะห่าง ผู้เข้ารับบริการต้องสวมใส่แมสอยู่ตลอดเวลา จัดให้มีเจลแอลกอฮอล์บริเวณหน้าห้อง ให้ประชาชนได้ล้างมือก่อนเข้ารับบริการทุกครั้ง และเข้ารับบริการโดยจำนวนจำกัด